สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้วนะครับลาย ที อี สามสิบเจ็ด นะครับผมตัวนี้เขาเรียกหยอดแดงนะครับถามว่าตรงไหนล่ะที่มันหยอดแดงทำไมถึงเรียกหยอดแดงก็คือตรงนี้ นะครับก็คือเป็นสีแดงนะครับเขาเรียกหยอดแดงในภาษาวัยรุ่นนะครับภาษารถซิ่ง นะครับผมตัวนี้จะเป็น ล้อลาย ที อี สามสิบเจ็ด ตัวนี้เป็นล้อเทียบ นะครับไม่ใช่ล้อแท้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นล้อแท้เนี่ยจะเป็นของญี่ปุ่นนะครับผม Made in Japan อันนี้เป็นล้อเทียบนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมีอะไรบอกเราบ้างนะครับตัวนี้เป็น สิบแปด กว้างเก้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิด นะครับผมอันนี้ นะครับขอบสิบแปด กว้าง เก้า นิ้วนะครับเรา turn มาเองเลยกับมือนะครับผม offset นี่เท่าไหร่เอ่ย offset ห้า นะครับผมเห็นไหมครับก็คือ ตัวเลขยิ่งใกล้ศูนย์นะครับล้อจะยิ่งยื่นนะครับถ้าตัวเลขยิ่งเยอะยิ่งไกลศูนย์ออกไปล้อจะยิ่งหุบเข้ารถ นะครับอันนี้กว้างห้านะครับ offset ห้านะครับผมกว้างเก้าขอบสิบแปดนะครับงานก็ตามที่เห็นเลยนะครับผมไม่มีปั๊มไทยแลนด์ไม่มีอะไรเลยนะครับตัวนี้ นะครับ ล้อตัวนี้นะครับใส่ได้กับรถ กระบะหกรูนะครับผมมาตรฐานนะครับได้ทุกรุ่นเลยหรือรถที่เป็นแนว Fortuner เอส ยู วี ก็ได้นะครับที่เป็นหกรูเนี่ยท่านเอาไปใส่ได้เลยนะครับใส่กับ รถรุ่นเก่าก็ได้เช่น Isuzu ตัวเก่าเลยนะครับผมก็เอาล้อตัวนี้ไปใส่ได้เพราะว่าล้อจะยื่นหน่อยนะครับมันก็จะไม่ถึงกับติดนะครับติดตัวปีกนกข้างในรถก็ใส่ใช้งานได้นะครับตัวนี้ล้อพร้อมยางขอบสิบแปดผมขายอยู่ก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่น กว่าบาทบวกลบแล้วแต่สภาพยางนะครับผมอันนี้คือยางดีๆมียี่ห้อนะแต่ถ้าเป็นยางจีนนะครับที่ขายกันร้านทั่วไปอ่ะประมาณสัก สองหมื่น บาทก็ขายแล้วนะครับผมยางใหม่ๆนะครับตัวนี้ก็คือเรียกได้ว่าซื้อไปใส่เท่ๆได้เลยเพราะว่าราคาถูกกว่าเบิกใหม่ หลายพันอยู่นะครับแล้วก็ถูกกว่าของแท้หลายหมื่น นะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับผมแน่นะครับก็คือหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงแบบนี้เลยนะครับยังไม่เปลี่ยนสีเต็นท์ นะครับผมร้านอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตร นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับร้านเราจะหยุดทุกวันพุธ นะครับผมไม่รู้ว่าท่านดูคลิปนี้วันไหนนะครับแต่ผมจะบอกว่าร้านเราหยุดทุกวันพุธนะแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์วันพ่อ นะครับก็ส่วนใหญ่เราจะหยุดวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีแต่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับผมแล้วก็วันแม่อะไรเงี้ยนะครับผมสิบสองสิงหาแล้วก็วันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์อะไรเงี้ยเดี๋ยวประกาศผ่าน Facebook ทั้งสิ้นนะครับก็คลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟจากร้านต้มยางยนต์พระรามสองขอลาไปก่อนสวัสดีครับ